เฮโยก็กลับสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับก็วันนี้นะครับพี่อยู่ในเกม Blox Fruits นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ก็จะมาเลียมน้องในดิสครับด้วยวิธีการที่ว่าพี่จะหลอกมันนะครับว่าพี่จะแจกค่าหัวให้กับมันแต่สุดท้ายแล้วพี่ก็จะหักหลังมันด้วยการลุมกระทืบมันครับ พี่จะแกล้งไอเกอร์มันนะสำหรับคลิปนี้ไอเกอร์มึงโดนกูแน่เดี๋ยวพี่จะไปตามมันก่อนนะเฮ้ยมายังนะ
พี่เกอร์เข้ามาแล้วอ่ะพี่ไปไหน
ไหนเนี่ยอยู่ในเซิร์ฟวีเนี่ย
ซื้อวี
ผมรู้ทันนะพี่รู้ทันเฮียอะไรวะอ่ะเรื่องของมึงงั้นอะ ไม่เหลี่ยมนะจะเหลี่ยมทำไม <laughs> กูจะเหลี่ยมทำไมกูถ่ายคลิปเนี่ยกูจะทำคลิป กูไม่มีคลิปหลงเนี่ยมีน้องเขาขอมาพี่เล่น Blox Fruits หน่อยกูไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย
ราคาหัว
เดี๋ยวพี่เกอร์เดี๋ยวผมให้เพื่อน
คือตอนเนี้ยกูให้เข้าหัวทุกคนอะใครเข้ามาเอาเข้าหัวกูไปอะคลิปเนี้ย ตอนนี้กูอัดคลิปแล้วด้วย กูไม่เหลี่ยมหรอกไอ้เหี้ยกูจะเหลี่ยมน้องในดิสทำไมล่ะ
อันไหนจะเจอวีไม่เจอพี่แอคกะลู
อะไรเนี่ยกูก็โดดอยู่นี่ไง
อยู่
อ๋อลืม
เอานะครับตอนนี้ไอเกอร์มันก็มาแล้วครับนี่ไอเกอร์ตอนนี้ผมได้ทำการปิดไมค์นี่ไอเกอร์มาแล้วเหยื่อของเราในวันนี้
เออ
ไม่มีเงิน
เหยื่อของเราในวันนี้คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์คุยกับมันก่อน
นี้หรอจ้า
ว้า พิมพ์บอก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจะทำยังไงดีว่าแจกค่าหัวก็คือแบบแจกเลยนะแจกให้มีใครบ้างเนี่ยในนี้เข้ามาเดี๋ยวไอปาล์มก็เอาไปนั่นแหละให้หมดทุกคนแหละมาคนแรกเลยเอาไอเกอร์แล้วกันไอเกอร์มาอันนี้นะครับก็เป็นคนแรกนะครับคือน้องเกอร์นะครับนี่กูอัดคลิปแล้วนะเนี่ยอันนี้คนแรกนะครับก็คือไอเกอร์เนี่ยเดี๋ยวไอเกอร์ก็จะมาเอาค่าหัวไปจากพี่นี่แจกก็คือใจดีอะใจบุญนะมานี่มาใจบุญนะวันนี้ก็ใจบุญ
อยู่
เอาไปปัง
อ่ะ 1 2 3
เหลี่ยมจาก
เฮ้ยบักไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้จบเลยไขวะเนี่ยไอสัตว์ล่อดิตีกูเนี่ย
เฮ้ยใคร ทำพี่เกอร์
โอ้ยเกอร์บักไอ้เหี้ย
อ้าโดนดู อย่าเชื่อ
ใครแกล้งพี่เกอร์อย่าให้ผมรู้นะ
จบเลยเหี้ยคลิปกูไอสัตว์คลิปกูจบเลยไอ้เหี้ยไอ้เกอร์แม่งใช้โปรได้ไงวะดูดิคลิปกูจบเลย
อยู่
เฟลพี่แอ๊กเอาใหม่เฟล
ไอ้เหี้ยจบเลยสัตว์เอ้ยกูจะเลียมสักหน่อยสัตว์
น่าว่าที่ของตีข่อยอ่ะ
ไอ้สัตว์หลังจากที่แผนแตกนะครับก็มาไอ้สัตว์ PVP กับไอ้เด็กกระโปรงนี่แล้วกัน <laughs> มา1 2 3
ต้องมีตายเป็นค่านะ อยู่ ไม่ไหว
โอ้ยกดผิด
เดี๋ยว ก็ปัง อืม อย่า PVP น่าจะไม่ไหวนะ
ไม่ได้จังหวะเลยเว้ย ยิงต่อไปก่อนจังหวะนี้ ต่างคนต่างต่อยครับจังหวะนี้ยังไง
เจอยิงคนมาฆ่าหัวต่อดีกว่า เอ๊ะ เนี่ย ยิงเผายิงคือแบบอยู่ยาก
จะแตกนะครับหมอมีคนจะแตกนะครับ
ไม่โดน โดนกู อย่าดิ เออ ไปโดนสักทีเลย เออดูสักที
เรียบร้อย ชิวชิว โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็คือ แผนแตกครับคือพอดีมันติดบั๊กอะคือไอเกอร์รอบแรกอะที่พี่จะแกล้งมันใช่ปะมันติดบั๊กเว้ยคือบั๊กในเกมคือเมื่อกี้พี่ก็เคยโดนเหมือนกันพอตีปุ๊บมันทะลุลงไปใต้ดิน โอ้ยดูดิมีเย้ยกู <laughs> เย้ยกูดูดิ มีเย้ยกู easy ได้ไอเกอร์เดี๋ยวคลิปหน้ามึงเจอกูแน่โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าน้องๆท่านไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวพี่มาทำใหม่แล้วกันครั้งนี้ fail เซ็งเลยเดี๋ยวไปลอกคนอื่นดีกว่าอ่ะโอเคครับผมบ๊ายบายไปแล้วยาฮู